สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้พบกับคนเก่งในวันนี้ ซึ่งเป็นพิธีกรขบวนการ ถ่ายทอดความรู้ให้กับองค์กรต่างๆ โดยมีความสามารถพิเศษในตัว พบกับคุณมะยูนัน มามะ
ครับก็สวัสดีครับผมมะยูนันมามะ
อืมครับ
ครับตำแหน่งก็ไม่ได้สังกัดในหน่วยงานราชการจะใช้คำว่านักวิชาการอิสระครับ
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ได้มีโอกาสก็คือการเป็นพิธีกรการเป็นวิทยากรกระบวนการ
อ่าเนี่ย
ไปจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เด็กจนไปจนถึง หน่วยงาน
ครับ
ครับ นี่มีงานประจำรับอยู่จำนวน 16 รุ่น เป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารและก็ครูโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ซึ่งเป็นของ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ครับ
ครับในแต่ละรุ่นก็จะมี ประมาณผู้เข้าร่วมก็คือครูผู้สอนจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาประมาณ 1,000 กว่าคนครับ
ครับการเรียนรู้เป็นนักพูดนัก บริหารจัดการตรงนี้ได้อบรมมาแล้วเรียนมาโดยตรงครับ
ส่วนหนึ่งได้อบรมส่วนหนึ่งก็ได้เกิดจากการที่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็เราก็เก็บเกี่ยว ใช้คำว่าครูพักลักจำครับเก็บเกี่ยวมาแล้วก็ มาสร้างใช้คำว่าหาเวทีหาชั่วโมงบินให้กับตัวเองแล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์ โดยประมาณตอนนี้ 27 ปีแล้วครับ
ครับ
จริงแล้วตอนนี้กำลังหาคนที่แถวสองเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างเป็นวิทยากรซึ่งในพื้นที่บ้านเราเนี่ยโดยความเป็นมุสลิมด้วยหายากอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ใครที่สนใจก็อยากจะ ใช้สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ถ่ายทอดต่อเพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถที่จะเป็นวิทยากรและกระบวนการแล้วก็เป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในพื้นที่ด้วยกันครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้